มื้อนี้ก็มาจุดไอ้เฟืองครับผม เฟืองในรถเกี่ยวว่าสิปลูกอ้อยครับ อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ เดี๋ยวรถไถมาไถอยู่มื้ออื่นครับ สิปลูกอ้อยเพิ่มครับผม นี่ครับ อ้อยที่เห็นนี่ก็คืออ้อยที่ขยายเพิ่มครับ อ้อยที่เพาะพันธุ์ไว้ครับผม เป็นสุพรรณห้าศูนย์ อ้อยคั้นน้ำครับผม อ้อยปั้นน้ำครับ อ้อยสูงอยู่ครับ แต่ว่าหักล่มครับผม สิขยายพันธุ์เพิ่ม ตัวนี้ก็ประมาณไร่หนึ่งครับ ครับ เป็นอ้อยผลิตน้ำครับผม ครับ ลำอ้อยเขาก็สิใหญ่อยู่ครับ อ้อยกรอบครับผม สุพรรณห้าศูนย์ ผมก็ได้ไอ้เฮ็ดเครื่องประกอบเครื่องรีดน้ำอ้อยไว้แล้วครับ นั่นครับหม้องไฟไหม้ผมสิปลูกขยายไปต่อ เฮาก็มีพันธุ์ล่ะครับผม สำหรับพันธุ์พันธุ์อ้อยตัวนี้ผมไปซื้อเขามาตันละตันละสามพันห้าครับ อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ มื้ออื่นก็สิรีดน้ำไอ้เอาไปขายให้เด็กน้อยคือคนใหญ่ก็กินได้ครับผม กินดีครับจูดเฟืองอีกก่อนครับก็อยู่ในสวนเกษตรครับผม สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูกครับผม ปีนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดนาอีกแล้วครับ ก็สิปลูกมะพร้าวน้ำหอมเพิ่มอีกจักห้าร้อยต้น ในที่แปลงตัวนี้เป็นงานนี้เป็นอ้อยครับ งานนี้สิขยายอ้อย งานพุ่นก็สิปลูกยกร่องปลูกเป็นมะพร้าวครับผม พูนทางไกลๆพูนเป็นไล่มาตั้งแต่พุ่นครับผม นั่นเป็น เป็นป่าไผ่เป็นมะพร้าวน้ำหอมพูนครับผมไล่มาตั้งแต่ป่าเขียวๆครับผม ป่าไผ่ป่าบักซีดาป่าไอ้ทุเรียนครับผม ทุเรียนน้ำทุเรียนเทศ หลายอย่างครับพี่น้อง จูดดิ จูดเพื่องกันพี่น้อง บ่จูดมันก็ไถบ่ได้ครับ ต้องมาจูดไว้พอสิได้ไถได้หยังครับผมพี่น้อง ไถปลูกอ้อยยกร่องปลูกอ้อยครับ หมอกเริ่มลงแล้วครับ ตัวนั้นไร่หนึ่งปลูกก็ย้ายมาเพิ่มครับ ครับ มันมืดมันหย่อนแสงครับพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ พ้อกันอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็มาจุดไอ้เฟืองว่าสิปลูกอ้อยครับพี่น้อง อ้อยกรอบหอมสุพรรณห้าศูนย์ครับ เพื่อสิรีดน้ำ ปั่นน้ำ เพราะว่าเราก็ได้พันธุ์อ้อยพันธุ์หยังแล้วครับผม เราก็ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นมา มาจูดเฟืองออก มื้ออื่นก็ว่าสิมาไถครับผม ไถนาดินตากไว้ ก็ไปจูดต่อเฟืองครับผม ปีนี้ก็ คือปีต่อไปนี่ก็สิบ่ได้ปลูกข้าวแล้วครับผม ก็สิปลูกอ้อย แล้วก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอม ปลูกพืชไม้ยืนต้นครับผม ขุดสระเลี้ยงปลาเพิ่มอีกจักสามสี่ไร่ครับผม มื้อนี้ก็จูดเฟืองกันเด้อพี่น้อง ขอลาตอนนี้เลยพี่น้อง ขอสวัสดีครับ สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้อง แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัว แล้วก็ผลงาน แล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับผม มีอะไรก็ผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ขอสวัสดีครับ ฝากผลงานแล้วก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ ไฟแช็กบ่ติดครับ ปลูกไปนี่ก็พอครับผม สำหรับการรีดน้ำอ้อย กอใหญ่ไป อ้อย ครับผมนี่ก็อ้อยกอใหญ่ครับพี่น้อง